กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน โกงไม่เอาเราโปร่งใสไร้คอร์รัปชัน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ News เรื่องเด่นประจำสัปดาห์ของสำนักแรงงานสัมพันธ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ขอความช่วยเหลือกรณีที่ลูกจ้างจำนวน ห้าร้อยแปด คน ถูกบริษัทเลิกจ้าง ต่ออธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมนี้เจ้าหน้าที่ได้ให้คำปรึกษาข้อกฎหมาย และขั้นตอนการยื่นคำร้องกล่าวหา เรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรม และดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่ต่อไป และการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจครั้งที่ สองทับสองห้าหกสี่ โดยมีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน พิจารณาคำขอของการประปานครหลวง และการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ต่อไป วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามการปฏิบัติตามข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง ของกิจการยานยนต์ การผลิต และการประกันภัย เพื่อสร้างระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานได้ทางเพจ Facebook เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ News และช่องกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเมื่อมีคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ
กสล คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ประชาชน